เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Art of War สาม Global Conflict กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็เอ่อยังจำกันได้หรือเปล่านะครับว่ามีช่อง Sankin Strike อยู่ในบนโลกนี้ด้วย <laughs> บอกเลยว่าหายไปนานมากเหลือเกินนะฮะที่แบบเราจะมาทำคลิปแล้วก็อัดคลิปแบบปกติอะไรเงี้ยปกติเราจะเจอกันในรูปแบบของการ live stream live stream คืออะไรวะ live stream เป็นส่วนใหญ่นะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะมา อัดคลิปเป็นปกติกัน แล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับจะเป็นการเล่นในทัวร์นาเมนต์นะ ไม่รู้ว่านี่เป็นเกมที่เท่าไหร่แล้ว ขอดูแป๊บหนึ่งเอ่อ เดี๋ยวนะ เอ่อแปดแล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่เก้านะครับผม โอเค ถือว่าผมเป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์น้อยในทัวร์นาเมนต์มากๆเลย แต่ว่าผมจะพยายามผมจะพยายามฝึกฝนเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ผมเพิ่งขึ้นเลเวลสิบสี่ไง ไฟมันยังร้อนอยู่ คือตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะควรที่จะตัดคลิปไปเลยหรือว่าผมควรที่จะคุย ผมตัดสินใจได้แล้วว่าผมคุยดีกว่า ก็คือว่า <coughs> โอ๊ยอายเฉย ก็คือเวลาที่ผมเล่นเกม Art of War อะไรเงี้ย เออบางทีมันก็จะเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งมากใช่ไหมบางทีก็เจอแบบว่าคู่ต่อสู้ที่ฝีมือธรรมดาอะไรเงี้ย แต่ว่า ผมรู้สึกว่าผมเกรงกลัวผู้เล่นที่เก่งๆในเกมนี้มากเลย รู้สึกว่า <coughs> รู้สึกว่าเกมเนี้ย ถ้าใครถ้าใครเก่งแล้วไม่เก่งเลยอ่ะ เออใช่ไหม แล้วทีเนี้ยผมจะมีวิธีการแก้อยู่ก็คือ <coughs> เวลาที่ผมจะเล่นไปด้วยเนี่ย ผมจะพยายามอัดคลิปแล้วก็บางทีก็อยู่ใน live stream เนาะมันจะได้แบบกล้าเล่นไงแบบเฮ้ยถ้าเราเจอผู้เล่นเก่งๆเนี่ยอย่างน้อยก็มีคนแบบดูเราอยู่ หรือว่าแบบ มีคนให้คำแนะนำคอยคุยด้วยอะไรเงี้ยอยู่ เออ ประมาณเนี้ยนะ ถ้ามาเล่นคนเดียวแบบเฉยๆเงี้ยผมก็มีความสั่นกลัวอยู่เล็กน้อยนะ ก็แบบว่าเฮ้ยเกมนี้มันจะเป็นไงเอ้ยเจอแล้วมาครับผม <coughs> เฮ้ย ไอเรื่อยเลย มาฮะ <coughs> เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะเกมนี้ ผมเอาไว้ตรงไหนดีนะ เอ่อเปิดมาเฮ้ยช้าช้าช้า ช้าช้า แป๊บนึงนะฮะ คือผมจะพยายามไม่ตัดนะเกมเนี้ย มันจะได้แบบว่าต่อเนื่องไปเลย นี่ไว้นี่ แต่ว่าถ้าตัดก็ตัดอะถ้าไม่ตัดก็ไม่ตัดอะแค่นั้นอะ ตาม step เดิมนะฮะ ใช้บูททองไปเลยรวย เร็วลุก โอเค <coughs> ช่วงนี้ไอเป็นระยะระยะแต่ผมไม่ได้เป็นโควิดนะทุกคน คือว่าช่วงนี้โควิดกำลังระบาดอีกรอบหนึ่งใช่ไหมก็ ดูแลรักษาตัวให้ดีด้วยนะครับ ไปครับผมสำรวจกล่องก่อนแหละ ไปต่อไม่รอแล้วนะ มาเร็วเก็บกล่อง ดี สำหรับทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็จะเป็นการเก็บกล่องเรื่อยๆนะ ผมสร้างรถก่อน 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 ไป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 ช้าแล้วช้าแล้ว โอเคฮะ เก็บกล่องได้แล้ว อันนี้ลงล่าง โอเค เฮ้ย อันนี้มานี่มานี่มานี่เออ มันอาจจะสั่งมั่วเลยนะ ผมว่าสั่งมั่วตัว โอเค นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมเล่นทัวร์นาเมนต์แล้วก็มาอัดด้วยอย่างเงี้ย โอเคผมสร้าง Fortress มา Fortress ผมเก่งมากอะตอนเนี้ยผมบอกเลย คือทรงซุดเนี่ยผมไม่อัพเว้ยผมมาอัพ Fortress <laughs> เออพูดจริง รถมายังรถมาแล้วโอเค รอรวมพลเนี่ย Fortress ที่ bot ให้มาเอ้ยที่เกมให้มานี่มันเดินช้ามากเลยนะทุกคน โอเคผมไม่รู้หรอกว่าเกมนี้มันจะนานขนาดไหนอะแต่ว่าผมสร้างรถสองแล้วกันเฮ้ยผมสร้างพลังงานก่อน
Place the building. Resources. Our unit is
มานี่มานี่เออดี อันนี้ลงมาหน่อย หุยเจอสองคนว่ะ มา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  ไอหมอนี่อยู่นี่ โอเคฮะ ของโคตรดี มีใครไปดูยายบ่ามาแล้วบ้างฮะ <laughs> เออวันนี้วันที่สิบนะครับผมแต่ว่าผมไม่รู้ว่า คลิปนี้จะได้ลงเมื่อไหร่ผมไปดูยายบ่ามาเว้ยแม่งโคตรมันเลยของโคตรดี เขาเรียกว่าโฆษณา <laughs> ของดีจริงทุกคนของดีมากของดีจัดโอเคผมสร้างโรงรถสองโรงนะ รู้สึกหลังๆผมชอบเล่นรถถังมากเลยว่ะ โอเคเอานี่มาลงมา ดี โอเคฮะมามาแรกๆเนี่ยศัตรูยังไม่เก่งหรอกเชื่อผมเชื่อผมผมรู้ผมเรียนมาอันนี้มาหนึ่งคันสิ <coughs> แล้วก็ boost ไปฮะ รู้สึกไม่ใช้ boost แล้วมันเหงาเลยกัน เฮ้ย Armadillo in action แกคิดว่า คันเดียวจะมาบุกฉันได้อย่างนั้นเหรอไหนขอดูหน่อยดิว่าข้างข้างข้างในศัตรูเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะฮะ ตรงนี้ผมจะป้องกันตรงนี้ยังไงดีโอเคมานี่ดีมาก เฮ้ยหลุดมาได้ไง หลุดมาได้ยังไงครับพี่น้อง ผมสร้างมาคันเดียวพอแล้วมั้งประหยัดเงินหน่อยก็ดี ผมว่าผมจะสร้างเครื่องบินนะเครื่องบินเก่งเก่งในโหมดนี้ค่อนค่อนข้างเก่งอยู่โอเคครับลงไป เฮ้ยผมทำลายบ้านเขาได้เนี่ยเฮ้ย ผมทำลายบ้านเขาได้นะเว้ยทุกคน มา มา มาเลยโอเคเดี๋ยวอันนี้ประจำบนนี้ก่อนเฮ้ยได้นะได้นะ ได้นะได้นะ ได้นะ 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 เอายิงดิครับรออะไรอ่ะ <laughs> ยิงดิเออ อันนี้เดี๋ยวผมเอาไปฝั่งนี้ก่อนผมไม่ผมไม่แน่ใจว่ารถมันจะมาฝั่งไหนเฮ้ยมามามาเฮ้ยไม่ใช่รถธงธงโทษ พูดผิด เนี่ยแต่ได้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  เฮ้ยผมว่าเกมเร็วอ่ะผมว่าเกมเร็วอ่ะผมไม่ยืดเยื้ออะไรทั้งนั้นเอาเสียเวลายิงเลยเออ เขาเรียกว่า rush in the tournament rush in tournament you know โอเคฮะเฮ้ยรถชิบหายแล้ว เฮ้ยได้อยู่มั้งเนี่ย ฮะรถเล็กได้อยู่มั้งเนี่ย รถเล็กได้อยู่มั้งเนี่ย อันนี้อัพรถสองมาฮะรู้สึกว่าคันเดียวไม่น่าไหว อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถ้าฆ่าตัว ฆ่าไอ้หมอนี่ได้ก็ได้อยู่ อ่าผมให้ Fortress เก่งแล้วกันเอาไป ลุยเลยลูกพี่ อันนี้มานี่ โอเคแล้วก็พลเก็บหนึ่งคนนะพลเก็บผมลืมผมลืมโทษ โอเคโอเคโอเค
Resource container detected.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กดดันได้อยู่ ขอแค่ไอ้พวกนี้มาเร็วๆ ผมว่า
Resource
<coughs> อาร์มาดิโลไม่กี่คันเนี่ยผมสามารถเอาชนะได้เว้ย
Place the building.
เชื่อผมปะ เชื่อผมปะ ทุกคนต้องเชื่อผมนะ โอเคฮะเดี๋ยว ปล่อยไอ้นี่ไว้ก่อนอันนี้มาช่วยกันดีมาก
Upgrade complete.
แล้วก็ข้างบนนี่ เรากำลังจะยึดจุดยังไงล่ะโอเคฮะ เก็บกล่องฮะ หนึ่งสอง สามสี่
Resource control point captured.
อัพแปดร้อยอัพเครื่องบินฮะ เอาชัวร์เอาชัวร์ ผมเอาชัวร์ อ่าหนึ่งคันมาสำรวจกล่องนี้มีไหม ผมว่ามันอาจจะเก็บไปหมดแล้วก็ได้นะแต่ว่าเอาชัวร์เอาชัวร์ ผมชอบการเอาชัวร์มากกว่านะเกมเกมเนี้ย มาหรือยังมาหรือยัง ขึ้นมาหน่อยเร็ว ฝั่งนู้นก็เจ็บอยู่นะผมผมทำอะไรเขาไปวะอ่าลงคนใช่ไหมลงคน ลงมานี่ฮะ รถมายังรถมาพอดีฮะ รถมาพอดีก็ลงล่างไปดิแล้วก็พวกนี้ก็ลงล่างด้วยฮะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะผมว่าถ้าเล่นเอ่อด่านเก็บกล่องไม่ใช่เอ่อด่านด่านยึดจุดเงี้ยผมว่าต้องมี เยอะๆว่ะ ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรเยอะๆต้องมีกองกำลังเยอะๆหลายๆหลายๆกองหน่อยเออ อันนี้มานี่เร็ว พวกนี้อย่าช้า
Enemy detected.
ผมใส่บูทผมใส่บูทว่ะเฮ้ย
Our
นี่แก
resource container detected.
ไอหมอนี่ โอเคฮะอันนี้มาเก็บกล่องผมว่าแล้วต้องมีกล่องเว้ยเฮ้ยไม่นะอันนี้ได้อ่ะเขาได้ว่ะ
Control point lost.
เฮ้ยเขาได้แต่ว่าแกจะไม่มีสิทธิ์ได้รถ รถเก็บกล่องอะฮะ
Received.
อันนี้ถอยถอยถอย เอามานี่
Upgrade complete.
มาเส้นทางการเดินรถอยู่ข้างหลังโอเค
Resource container detected.
เฮ้ยเผามันเผามันได้ไหมเนี่ย
Resource container detected.
เอานี่เอานี่เออ เฮ้ยพลเก็บผมอยู่ไหนอะ
Resource container
เออพลเก็บผมเดินไปแล้ว โอเคอัน นี้
Resource container detected.
ไม่ควรมาตรงนี้อย่างยิ่งอะผมว่าลงมาข้างล่างเอ้ยด่านนี้มันทำไมมันงงงวนวนวะเฮ้ยเผาไป ได้ไหมคันนึง ให้คันนึงเออ
Enemy detected.
ได้ปะเอามาดิโลมาฮะ ถอยถอยถอย อันนี้ก็ได้เปรียบแล้วนะผมได้เปรียบแล้วผมพอใจแล้ว
Place the building.
อันนี้เครื่องบินเลยฮะ
Place the building.
เครื่องบินเลย โอเคสร้าง Fortress ขึ้นมาฮะ Fortress ready
Resources resources received.
โอเคเก็บกล่องสวย มีหนึ่งคนแกคิดว่าแกจะรอดสายตา ไปไหนวะ ตรง ข้างบนข้างบนข้างบนโทษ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 
Our unit is under attack.
ข้างบนนี้ อันนี้มานี่ โอเคฮะ แล้วพวกนี้อ่ะเฮ้ยทำไมมันแยกย้ายกระจุกกระจายงั้นวะ โอเคเผาไม่ได้หรอกถอย ถอย ถอย วันนี้ขึ้น ผมว่าผมต้องการ Hammer ว่ะแต่ว่า Hammer ก็ดีนะ Hammer ก็ดี วิด่านนี้มัน <laughs> ทำไมด่านนี้มันเดินงงๆไงไม่รู้ผมเอา Hammer มาแล้วกัน เร็วดิ อันนี้อัปเกรด อัปเกรด
Place the building.
อัปเกรด บ้านนะ อย่าให้เขาได้เครื่องบินก็พอ
Enemy detected.
นะแค่นั้นพอเลยผมพอใจ
Our unit is under attack.
ไม่ได้หรอก ต้องเอา Hammer มาเฝ้าอ่ะทุกคน
Control point lost. Control point captured.
ต้องเอาไอ้นั่นมา เฮ้ยได้ไหมเนี่ย ผมว่าได้ว่ะ ได้ปะ เล่น Fortress ผสมกับ Hammer ก็ได้มั้งตอนแรกผมจะเล่นซูทแต่ไม่ดีกว่า เคเฝ้าไว้นี่แหละ เฝ้าไว้นี่แหละ ยิงคอยคอยยิงไปคอยยิงไป อันนี้มาเฝ้าตรงกลางครับ เอานี้มาเฝ้าบนนะฮะ อามาดิโล เอ่อ มาแล้วฮะเดี๋ยวผมเอาตี้นี้หมดตี้เลย โอเคฮะเดี๋ยวเราเอากองนี้ขึ้นบนดีกว่าเพราะว่าข้างบนเนี่ยก็มีกองกำลังเยอะพอสมควรนะ โอเค แล้วก็อันนี้เข้าไป ได้ปะได้แหละ <laughs> พูดไปงั้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรารอข้างบนนิดหน่อย มาฮะมาฮะมาฮะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยน่าจะกันได้
Container detected.
แล้วผมก็มีเครื่องบินแล้วยังไง ล่ะ
Resource container detected.
เครื่องบินผมจะยังไม่ใช้นะรอให้มันครบก่อน แล้วผมจะไปตีอันนี้
Resource container detected.
ลานสนามก่อนเลย
Resources
ให้เขาสร้างบ้านไม่ได้เว้ยเผื่อเขามีเครื่อง บินไง
resource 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 container
จะได้ถ่วงเวลาเขาหน่อย นะ
Resources received.
ตามนั้นฮะแล้วก็นี่เลยซุส
Enemy detected.
ผมบอกเลยว่าเฮ้ยจากกัว
Unit is under attack.
จากกัวมาว่ะ ชิปหายแล้วฮะ การโจมตีของนี่เลย
The goose activated.
เอาแก้ขัดไปก่อนเร็ว ดี
Control point captured.
ดีแล้วก็เครื่องบินเร็วๆหน่อย ไม่ไหวแล้ว จากัวเฉยว่ะทุกคน ผมเจอจากัว จากัว รถมายัง เฮ้ยเดี๋ยวผม เครื่องบินดีกว่า เล่นสายผลิตเครื่องบินเลย
Goose activated.
เร็วๆหน่อย
Enemy detected.
อะไรอะไรอะไรเฮ้ยเอ๊ะหวัดดี อันนี้รถยึดหรือเปล่า ผมว่านี่รถยึดว่ะหรือว่ารถตีวะ
Unit is under attack.
หรือว่ารถธรรมดา โอเคฮะได้อยู่ มา ซุสแทง ready โอ้ยไอเรื่อยเลย ยิงไปฮะ อันนี้รถอะไร ผมไม่รู้แล้วว่าไหนเป็นรถอันไหนเนี่ย นะเยอะเหลือเกิน แต่ว่าดูเอ้ยนี่อันนี้รถยึดอันนี้รถยึด ไม่เป็นไรฮะแต่ว่าต่อให้เขายึดได้เว้ยแต่ว่าเอ้ยเอ้ย
Control point lost.
จากกัวจากกัว จากกัว จากกัว แหกหมด การโจมตีทางอากาศฮะ
The boost activated.
ขอใช้หน่อย บรึบหมดแล้วก็มาตีนี่เออ เอาดิจากัวจากัว จากัวก็จากัวไป หน่อยไปสักหน่อยไป เออ จากัวก็จากัวดิ เครื่องบงเครื่องบินก็มา ดิ
Resource container detected.
เอาดิ โอเคฮะ
Our unit is under a resource container detected.
แล้วก็อีกลำหนึ่ง เอาดิ
Resource container detected.
เอาดิ
Resource container detected.
ได้ปะ จัดการเครื่องบินก่อน โอเคเอานี่มาแล้วก็เครื่องบินโจมตีนี่ดี ของโคตรดี โอเคฮะเดี๋ยวเราเอานี่ขึ้นไปก่อน มีรถปะ รถมายังโอเค ได้อยู่ปะ จัดการหน่อยเออ ให้มันรู้ให้มันรู้ เฮ้ยแต่ว่านี้ยังไม่เก็บเลยกล่องกล่องกล่อง Here we go โอเคฮะ เดี๋ยวรอเครื่องบินเติมก่อน <laughs> รอเครื่องบินเติมน้ำมันก่อนเก็บกล่องฮะหนึ่งสอง
Resources, resources received, resources received.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย สามสี่ โอเคครับผม โอเค สร้างซูนมาเยอะๆ ผมว่าตรงกลางได้ใช้ ผมว่าตรงกลางได้ใช้ ไอไปอีกหนึ่งรอบ โอเคฮะข้างบนอย่างดีงามมากๆผมว่าผมเป็นต่อว่ะเกมเนี่ยผมเป็นต่อ คนเชื่อไหม
Place the building.
แล้วผมก็สร้างนี้สามมาเว้ย
Place the building.
สามอันโคตรหรูหรา เอ่อพลังงานก่อน
Place the building.
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด นี่เลย แจกจ่ายไปฮะอันนี้มาบนมาบนชุดสอง โอเครอไอคนเก็บ supply มานะ
Upgrade complete.
โอเค อันนี้รอเก็บ supply ข้างบน โอเคถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ มาตีนี่ใหม่ โจมตีทางอากาศใหม่ฮะ
The boost activated.
<coughs> รู้สึกว่า buff แดงมันห้าร้อยห้าสิบไหม
Construction complete.
ก็แพงใช้ได้อยู่นะ ยิงไปฮะ
Enemy detected.
บื้บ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  ผมบอกเลยว่า
Our unit is under attack.
ผมเป็นต่อมากๆยิงไปชุดสอง แล้วก็ทำลาย เอ เอ มันฮะ แกคิดว่า เอ เอ แค่นี้จะทำอะไรฉันได้อย่างนั้นเหรอฮะ ยังสร้างไม่เสร็จด้วย ยังสร้างไม่เสร็จด้วย ยิงไปฮะสวยแล้วทำลายลงรถทำลายฝันเขาหน่อย เขาฝันอยากที่จะมีรถจากัวสวยๆแต่มันหมดแล้วมันหมดสิ้น โอเคฮะแล้วก็ข้างบนนี้ไป ผมว่าผมเอานี้มาตีเลยดีกว่าง่ายกว่าเยอะ ง่ายกว่าเยอะเออไปเลยลุย มาลุย ผมว่าง่ายกว่าเยอะว่ะใช่ไหม <coughs> ไม่ต้องมาหลบหลบซ่อนๆด้วยเอาไปครับสามเลย เอาไปสามไป แล้วก็นี่ลงมายาวๆฮะ ยาวๆไปฮะ อันนี้ก็เหมือนกันฮะ มา ยาวๆไปฮะ แล้วก็ซุสแทงมันนี่ ผมว่าได้ว่ะผมว่าได้ว่ะ <laughs> มันจบแล้วนะคินค่าอยู่ที่สูงกว่าและค่ามีเงินเยอะกว่าด้วย
Our unit is under attack.
โอเคฮะ เฮ้ยเขายิงมาว่ะ คิดว่าทำอะไรได้เหรอ ทำอะไรได้เหรอ คือไอ้รถสองประเภทเนี่ยเป็นรถที่ โหดมากนะ ผมอัพมาเยอะมากนะ
Enemy detected.
ผมเน้นอัพ Fortress มากกว่าซุดอีกอะช่วงหลังๆนะ ยิงไปฮะ สวย ยิงไป ชนะแล้ว ชนะแล้ว สิบห้านาทีเลยนะ อืม สวยฮะ แล้วก็บนเข้าเลย บนเข้าไปดิ
Resource container detected. Resource container detected.
ชนะแล้ว บุกเข้าถึงบ้าน แล้ว
Resource container detected.
โอเคฮะ มาช่วยกันยิงหน่อยเร็ว ช่วยกันยิงหน่อยจบไวๆ เกมไว โอเคฮะ จบกันไปนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์เกมที่เก้าของเรานะฮะ ของ ไอ ดี ผมด้วยนะฮะ
Enemy detected.
โอเค เหลืออะไร
Victory.
หมด ครบถ้วนกระบวนความนะฮะ
Victory.
เอาเลเวลสิบสามโอ้โห ไอเราก็ชนะคิดว่าเลเวลระดับเดียวกันนะฮะ โอ้โห โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ Art of War สาม ในการเล่นทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้อาจจะไม่ได้เก่งมากนะ อาจจะไม่ได้เก่งมากเลย แต่ว่าก็ยินดีที่ชนะมาได้นะครับ ก็เป็นเกมที่เก้าเนาะ quest เราก็จะมี ยี่สิบ เกมแหละเนาะ โอเค เปิดกล่องนิดนึง ชึบ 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 อะไรฮะ ถ้าใครชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ แล้วก็ใคร <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ถ้าคือถ้าใครชื่นชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ ใครติดตามต่อกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็เสาร์นี้ผมมี <laughs> พูดจะพูดก็พูดไม่ออก เสาร์นี้นะครับเรามี stream กันด้วยนะฮะ อย่าลืมมาแวะมารับชมกันได้นะครับสำหรับเกม Art of War สาม Global Conflict นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงต้องจากลาจากกันเพียงแต่ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็คงจะต้องจากกันแต่เพียงเท่านี้หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเค เจอกันครับผม Goodbye สำหรับอัด ยี่สิบเอ็ด เลยล่ะ นานไปปะ